สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mew no Himitsu Channel นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองตัวใหม่ครับ คาแม็ก นะฮะเพียงแต่ว่าเงินผมไม่พอครับ <laughs> มีอยู่ 6,500 เงินไม่พอซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองกันแบบ practice เฉยๆนะฮะ ทีนี้คุณคาแม็กซ์นะครับหรือว่า Blastoise เนี่ยนะครับเขามี ท่าอะไรบ้างนะครับ ก็ท่า R เนี่ยปุ่ม R เนาะ ก็จะเป็น Water Gun นะครับก็คือยิงน้ำเข้าไปแล้วก็ ลดความเร็วของคู่แข่งนะครับ แล้วตอนอัปเกรดก็จะมี 2 ฝั่งนะฮะมี Hydro Pump กับ Water Spout นะฮะ Hydro Pump ก็จะเหมือนกับ Water Gun เนาะก็คือยิงไป deal damage นะครับแล้วก็ เหมือนกับผลัก ตัวออกไปเนาะ นะครับถ้าอัปเกรดขึ้นมาอีกก็จะตีแรงขึ้นนะครับ ถ้าเป็น Water Spout เนี่ยนะครับอันนี้จะเป็น AOE เนาะคือเราเหมือนกับว่าพ่นน้ำเข้าไปในพื้นที่ area หนึ่งนะครับแล้วก็ลด speed ครับอันนี้ก็อาจจะเอาไว้ใช้สำหรับเป็นสาย support ได้นะครับ support กับทีมได้ นะครับส่วนท่า ZR นะครับก็จะมีท่า School Bus ก็จะเป็นท่า Dash นะครับท่า Surf ก็จะเหมือนกันก็จะเป็น Dash ไปแล้วก็เหมือนกับว่าโต้คลื่นใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ ในระหว่างโต้คลื่นเนี่ยนะครับศัตรูก็จะ ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ ส่วนท่า Rapid Spin นะครับอันนี้ก็คือเป็นท่าหมุนๆไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ ก็คือเหมือนกับว่าจะตีเป็น Basic Attack ไว้นะครับ อันนี้ก็คือลดเป็นเหมือนกับเป็น buff เนาะก็คือลด damage ลดอะไรด้วยนะครับ ส่วนท่า Unite Move ก็คือจะเป็นที่เราเห็นในคลิป trailer นะครับก็คือจะเป็น ยิงน้ำเข้าไปรอบๆแล้วก็พอยิงเสร็จปุ๊บก็จะได้ shield ด้วยนะครับ ส่วน ability นะครับ ability ก็คือจะมีเลือดเนาะ HP นะครับก็คือถ้า HP เหลือครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ Attack กับ Special Attack ก็จะเพิ่มขึ้น ส่วน Basic Attack ก็ตีธรรมดาเนาะแล้วก็ครั้งที่ 3 เนี่ย ก็จะลด Movement Speed นะครับ อ่ะทีนี้ นะครับเราก็มาลองกันเลยนะครับเป็น Practice Area เนาะ Practice Area นี่คือจะเลือกตัวอะไรก็ได้นะครับผมก็จะเลือก คาแม็ก มานะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่ะเราเป็นคาแม็กด้วยกันแล้วกันนะครับ ว่า ใครจะดีกว่า นี่คือมาลอง skill นะครับคาแม็ก โอเคฮะ กูบาสก็คือพุ่งเข้าไปชนแล้วก็พุ่งเข้าไป ก็เป็นท่าโจมตีทั้งสองท่าเนาะ เอ๊ เลเวล4แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูท่า Hydro Pump ฮะ Hydro Pump ทำอะไรได้ Hydro Pump พุ่ง เพื่อ ก็มี stun นิดหนึ่งนะฮะ งั้นทั้งสองท่าเนี่ย ถ้าเป็น Hydro Pump กับ School Bus ก็คือ มี เขาเรียกว่ามี stun นิดหนึ่ง ปึ๊บ มาดูเลเวล6ครับเลเวล6เดี๋ยวลองดูท่า Surf ท่า Surf โอ้ท่า Surf เนี่ย เหมือนกับว่าจะต้องเล็งดีๆด้วยนะ ถ้าไม่กดแบบว่า default ก็คือต้องใช้ stick ขวาในการเล็ง โอ้ Surf ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ สามารถเขาเรียกว่ายังไงอะพา โปเกมอนคู่แข่งเนี่ยมา อยู่แบบฝั่งเราได้นะฮะ แล้วก็ Unite Move นะครับ เดี๋ยวมาลอง Unite Move กับ โรตอม อ๋อเขามี Data ตรงนี้ด้วยนะซ้ายมือ จึ๊ก อุ้ยมาตีละ ก่อน โอ้ เท่มาก อึช เอื้อเรียบร้อยครับ เย้ ถ้าเกิดเราโยนปุ๊บ ได้เลเวลไหมเดี๋ยวลอง Water Spout ครับ อ๋อ ก็คือเป็นแบบว่าโยน น้ำเป็น AOE นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะลด speed ด้วยนะครับ ถ้า เดี๋ยวไปลองกับตัวข้างบน เดี๋ยวเรามาลอง Water Spout Hindrance กี่วิอะ4วิใช่ไหม Hindrance 4วิ Damage per second ก็ประมาณ100กว่า เฮ้ยเขาแอบมาทำแต้ม ครับใครที่ main คาเม็กตอนนี้นะครับ สามารถ <laughs> โพสต์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะฮะ วิธีการเล่น แล้วบางทีตัวใหม่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเล่นยังไง Rapid Spin อ๋อ ก็คือ หมุนไปชนไปนั่นเอง แต่เดี๋ยวลองคืออันเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้กดเลยนะ อ๋อ คือถ้าไม่กดเนี่ยมันก็คือจะตีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าผมกดท่า Basic Attack ด้วยมันก็จะหมุนไปตีไปใช่ไหม อ๋อ อย่างงี้นี่เอง เอ๊เป็นคาแม็กแล้ว ปึ๊บกดท่าวูบโอ้ยครึ่งหลอดเลยนะเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเราหมุนๆด้วยเนี่ย ครับเราก็จะได้ว่า movement speed เพิ่มขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็คือเอาไว้ไล่ฆ่าได้ โอ้ก็มีหลายแนวนะเนี่ย ครับเล่นได้หลายแนว ครับก็ประมาณนี้เนาะ Kamek นะครับวิธีการใช้ ผมก็เอามาได้แค่ practice เนาะเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อนะครับ โอเคฮะก็วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะแนะนำตัวใหม่ของเราครับ คุณลุงคาแม็ก ก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ